สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ มานั่งยิ้มหวานมุม สำหรับวันนี้เราจะมาแชร์เรื่องการทำงาน Minijob แล้วก็วิธีการสมัครแบบง่ายๆ เดินไปสมัครเองได้เลยนะคะ อันนี้ก่อนจะไปตรงนู้นข้างหลังของเราอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชนบทในเยอรมันนะคะ ในเมืองที่เราอาศัยอยู่ แล้วก็เป็นทางที่เราจะต้องปั่นจักรยานไปทำงาน Minijob ของเราด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเนาะการที่เราจะไปสมัครงาน Minijob เราก็จะใช้เอกสารไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็พูดไปด้วยก็ถักโครเชต์ไปด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการที่ทำเวลาดีๆ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะสำหรับที่เราไปสมัครงาน Minijob นะหนึ่งเราก็ต้องมีวีซ่านะคะสองเราก็ต้องเปิดบัญชีเป็นบัญชีของเราเพราะว่าเขาก็จะโอนเงินเป็นรายเดือนให้เรานั่นเองนะอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะคะ แล้วก็เขาก็จะขอเอกสารวีซ่าเพื่อที่เขาจะดูด้านหลังนะว่าเราจะสามารถทำงานได้ไหม แต่สำหรับใครที่มีใบขับขี่อย่างที่บอกเนาะเขาก็จะได้เปรียบถ้าไปสมัครงานบริษัทนะ แต่ของเรานี่คือสมัครงานเป็น Privat Minijob ที่เดินไปสมัครเองแล้วก็เพื่อนติดต่อให้อีกทีหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีเอกสารสามอย่างที่บอกเนาะวีซ่าเลขที่บัญชีแล้วก็เอกสาร เอกสารก็มีประมาณเท่านี้นะคะ เราก็เอาไปอ่านแล้วก็ไปเซ็นแค่นั้นนะคะสำหรับตรงนี้เนาะการทำงาน Minijob ในประเทศเยอรมันเนาะก็จะมีกฎระเบียบว่าหนึ่ง หนึ่งเดือนเนี่ยเราจะทำงานได้ไม่เกินห้าร้อยสามสิบเนาะอันนี้เราไปดูข้อมูลที่อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ภายในหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะทำงานไม่เกิน หกพัน เอ่อ หกพัน กว่าออยนะคะในหนึ่งปีนะเพราะว่าในแต่ละปีจะมีใบเอกสารมาให้เรานั่นเองนะสำหรับส่วนตัวของเราเนี่ยอันนี้เราแชร์ของเราเนาะหนึ่งงาน Minijob เนี่ยเราทำอยู่ที่สองร้อยห้าสิบออยต่อเดือนนะนั่นก็หมายความว่าเราทำแค่ เอ่อ หนึ่งเดือนทำแค่ สิบหก ชั่วโมงนะคะ ก็อาทิตย์ละ สี่ ชั่วโมง ก็ตกเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ ออยนะคะ ค่าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่เดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ในหนึ่งปีของเราที่เราทำเนี่ย เฉพาะหนึ่งบ้านเนี่ย เราก็จะมีเงินอยู่ที่ สามพัน ออยต่อปีนะคะ ซึ่งมันก็ยังไม่เกิน หกพัน กว่าที่เขากำหนดไว้ที่ในประเทศกฎระเบียบที่เขากำหนดไว้เราก็จะสามารถทำ Minijob ได้อีกหลายๆบ้านนะคะ ถ้าเกิดไม่เกิน ห้าร้อยสามสิบ ที่เขากำหนดไว้เราก็ทำได้ อาจจะ อาจจะ anmelde บ้านละ สองร้อย ออย อีกบ้านหนึ่งอาจจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือบ้านละ หนึ่งร้อย ออยก็ได้ เราทำได้หลายบ้านรวมกัน ก็จะไม่ให้เกิน ห้าร้อยสามสิบ นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างเลยเราก็สามารถรับจ็อบได้ แต่ถ้าคุณจะทำงานแบบเหมือนเราไปทำงานให้คุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ย อันนั้นก็ไม่ต้อง ก็คือเราก็ทำปุ๊บ เรา เราก็รับเป็นเงินสดก็ได้ ก็เป็นญาติพี่น้อง อันนี้ก็สามารถทำได้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะหนึ่งสิ่งอย่างที่บอกเนาะ การทำงานหรือการมาให้ถูกระเบียบ กฎระเบียบเราก็จะอยู่ได้นานนั่นเองนะ อันนี้คือสถานที่ในเมืองหมู่บ้านของเราเนาะ ที่เราปั่นจักรยานไปทำงานช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็คือหน้าแฮปก็จะมีบรรยากาศสวยๆแบบนี้ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะหางานยากนะคะ แต่เราอยากจะให้คุณเรียนให้จบก่อน เพราะเรียนเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อวีซ่าถาวร แล้วก็เป็นการมาสอบใบขับขี่ด้วย มันก็ต้องใช้เอกสารเกี่ยวกับเรื่องเรียน แล้วก็การสอบเกี่ยวกับ เอ่อ อะไรนะการเมืองการปกครองด้วย ถ้าเราเรียนจบเราก็จะมีตรงนี้ แต่ก็ต้องเรียนเพิ่ม ใครมีใบขับขี่ก็จะได้เปรียบ แต่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะเราใช้รถจักรยานเนี่ยดีที่สุด แล้วก็ปั่นแบบสบายๆเนาะ อาจจะมีอุปสรรคช่วงฝนตกที่เราไม่ชอบนะ ตรงนี้นี่เป็นโซนที่ในเมืองของเรามีการเช่า เรียกว่าปลูกผักในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนด้านซ้ายมือเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปีละ แปดสิบ ออยนะ ถ้าจำไม่ผิด ปลูกพริก ปลูก ปลูกผักก็จะแบ่งเป็นโซนแบบนี้นะ เป็นล็อกๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะมีคนมาปลูกผักไทยด้วย แล้วก็ขวามือจะเป็นโซนเลี้ยงไก่ ตรงนี้ก็จะมีโซนเลี้ยงไก่ในเมืองของเราอย่างที่บอกนะก็จะมี เอ่อ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะ ซึ่งอย่างที่บอกใครเลือก เอ่อ เรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อม ในเมืองที่เขามีความเจริญคุณก็จะได้เปรียบ เหมือนเหมือนคำเปรียบเลยว่าคุณอยู่ในดินดีคุณก็จะได้เปรียบนะคะ แล้วก็คุณอยู่ในประเทศที่เขาดีๆ ประเทศที่เจริญเราก็จะได้เปรียบ อันนี้เป็นเมืองแล้วก็เป็นในในหมู่บ้านของเราที่อยู่ในโซนหมู่บ้านของเราตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะเรียกว่าแบ่งปันให้คุณได้ ชมชีวิตจริงของเราเนาะ คนไทยในต่างแดนเมียฝรั่งต่างประเทศเรามีการใช้ชีวิตอย่างไรแล้วก็การทำงาน ก็อันนี้ก็หนึ่งเดือนเนี่ยเราก็ได้เงิน เก้าพันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเราได้ทำงานไม่ได้มาอยู่เกาะสามีกินนะ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่จะมาใช้ชีวิตมาอยู่ด้วยกันในต่างแดน แล้วก็เราอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะ ดู ต้นไม้ใบไม้สวยมากๆเลย อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่เราชอบมากๆเลย ชอบ วิวต่างประเทศอย่างที่บอกมันเป็นความใฝ่ฝัน ของเราตอนเด็กๆนะ ดู สองข้างทางก็จะสวยแบบนี้ อันนี้นี่เช้าๆมีฝนตกด้วยนะ แต่ก็ยังมีบรรยากาศที่ สวยๆแบบนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย